มันก็ไม่เหลือ มุมแม่น้ำ signature ของที่นี่นะคะ ส่องแล้วเห็น
Could you, for me, I
อ๋อ ก็คือ
don't see the whole thing.
ต้องอุ้มเหรอ โอเค
I don't see the No.
โอเค มุมนี้ นี่ไงมุมนี้ก็คือมุมที่แบบเห็นรถไฟแล้วก็โอ้ในที่สุดเราก็ได้มาถึงนะครับ bye bye มนุษย์ถึงชอบดูภูเขา แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ก็คือที่จอดรถของ Gornergrat Railway Station
I just let it, it will
<laughs>
get faster and faster.
วันนี้แดนนี่ดูเหมือนเด็กจีนมากเลยอะชุดอะเพราะว่าเป็นเสื้อที่สั่งมาจาก Temu นะคะ เป็นแฟชั่นเกาหลี นี่ ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปขึ้นอันนี้กัน อันนี้ก็คือ Gornergrat ก็จะขึ้นอันนี้ Gornergrat Zermatt ใช่ เราจะเดินไปที่ทะเลสาบไหม วันนี้จะเดินไหวไหม นุ่มๆ โอ้โห oh my god นี่มันชัดมากเลย บอกแล้ว Zermatt รักเรา สวิตเซอร์แลนด์ยังคงรักเราอยู่นะ วันนี้นี่คือแบบ แดดแรงชัดเจนไม่รู้จะชัดยังไงแล้วนะคะ Matterhorn นะคะ
I'm in the middle of the train.
Yeah, me too.
In the middle of the train.
<laughs> ดูอันตรายนะเนี่ย
I'm in the middle of the train.
นี่ไงคะ มุมแม่น้ำ signature ของที่นี่นะคะ เห็นมันไปเลยสะใจไหมดูตลอดทางเลยนั่งไปครึ่งชั่วโมงดูไป แค่นี้แหละ <laughs> เข้าไป อ๋อ เสี่ยงโชคเหรอ โอ้ย นี่คืออะไร เป็นลมแดด แดดเยอะเกินไปอะค่ะ <laughs> ร้อนจัดแล้วใส่เสื้อหนา เกินไป
No, look, มันบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษ Tell us about it.
อ๋อ ก็คือมุมนี้แหละที่เขาเรียกว่าเป็นมุมแบบ signature นะ ก็มานั่งถ่ายกัน
$250
แล้วก็กลับบ้าน
francs.
ใช่
250 francs.
แปลว่าภาษาไทยแปลว่าช่วยรีวิวให้หน่อยแล้วถ้าเกิด You จะอาจจะแจกตังค์250 เหรียญใช่ไหม 200 and what?
50เหรียญ
ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงเดือนตุลานะคะ มันจะเป็นช่วงที่แบบเป็นช่วงปิดร้านอาหารก็จะปิดปรับปรุงอะไรช่วงนี้
โอ้
โอเคสิแล้วป๊าป๊าหันมาแล้ว เออ นี่เห็นอยู่เห็นแบบ นี่ลำไร ลำไรลำไรเออ นั่นดูดิ ไม่เป็นไร เมมก็ไม่เหลือ เออแบบในกล้องแต่ในกล้อง I'm pointing at the Matterhorn แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสี เห็นอะไรมั่งแดนนี่ ส่องแล้วเห็น
Could you for me I don't
อ๋อ ก็ คือต้องอุ้มเหรอ
see the whole thing.
โอเค
I don't see the
มันไม่ใช่ภูเขาเล็กๆ มันเยอะมากแดนนี่ trail มันเดิน4 ชั่วโมงอ่ะ ป้าเขาบอกว่าเดิน4-5 ชั่วโมงอ่ะ ไม่เล็ก แต่อยู่ที่ you ว่า you จะเดินหรือ เปล่า
No, I mean this station is small.
เออ yeah, this station is small. We are not ใช่มาเราไม่เดินแล้ว this station อ่ะเนี่ย แต่ this small station นะคะ ใช้เวลาเดินไปประมาณนี้มันกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย2 ชั่วโมงแล้วมั้ง เอ๊ะมุมนี้พระอาทิตย์โดนภูเขาบังไปแล้วนะคะ สวยงาม นี่ก็คือมุมที่เราเดินมา <laughs> มีทางไหม อ๋อ อันนี้เลยเหรอ โอเค Maybe we can head to the lake first. โอเค นี่ไงมุมนี้ก็คือมุมที่แบบเห็นรถไฟแล้วก็โอ้ในที่สุดเราก็ได้มาถึงนะครับ bye bye
เดี๋ยวก่อนนะทำไม มนุษย์ถึงชอบดู ภูเขาใหญ่ๆแหลม
ทำไมมนุษย์ถึงชอบดูภูเขา เขาจองไม่ลงเลยนะคะ ดิฉันต้องใช้วิธีนี้เอานะคะ โอ้